หลังจากที่บ่ได้เห็นแดดหลายวันค่ะ วันนี้ก็แดดออกนะคะ เสียงเครื่องตัดไม้ก็ตัดไม้อยู่พุ่นล่ะค่ะพุ่น บรรยากาศวันนี้ ดี มีแดดก็สดชื่นค่ะ ดอกดาวเรือง ก็ยังมีให้ชมอยู่ค่ะ ก็สิมีดอกดาวเรืองนี่ล่ะค่ะเหลือ เพราะว่าดอกดาวเรืองก็จะอยู่ไปถึงพุ่นล่ะ จนว่าหน้าหนาวพุ่นล่ะค่ะ ถั่วพุ่มยายเจิมก็จงไว้ค่ะ จงไว้ เฮ็ดแนวไปเลย นั่นนะคะ บ่เก็บค่ะ แล้วแก่เอาไว้ทำพันธุ์ไปเลย เห็นไหม ก็ยังเหลืองเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเหลืองออกมาแล้ว เนี่ยค่ะทุกคนอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็แก่ บรรยากาศดีค่ะทุกคน เช้านี้ยายเจิมก็เดินออกกำลังกายเหมือนเดิม แต่นั้นยังไม่มีแดดค่ะ วันนี้ก็จะมา พาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่หลง <laughs> ดอกไม้งามๆเบื้องน้ำค่ะ ดอกรักเร่ผักสวนครัวยายเจิมฝนตกงามดีแท้ๆค่ะทุกคน เห็นไหมผักสลัดผัก หอมต้นหอมแลดิสเขียว อันนี้ก็ ผักสลัดรุ่น รุ่นนี้ก็เก็บกินได้อยู่ค่ะ เจิมก็เก็บไปแล้วเมื่อเช้านี้ อันนี้ก็พันดอกไม้ยายเจิมก็เก็บไปแล้วแหละ อันนี้ไม่รู้จะแก่อีกไหม ถ้าไม่แก่ก็ค่อยเก็บทิ้งค่ะ ถั่วลันเตาก็วายแล้วยายเจิมเก็บไปหมดแล้ว เอาเก็บไปหมดยังเหลือทั้งตำอยู่ด้วยนะคะ นี่ เก็บมือเสานี่บริถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งดอก ยังเหลือทั้งตำอยู่ อากาศดีดี อากาศดีก็ตากผ้าค่ะ ตากผ้าตาก ดอกไม้ฝั่งนี้ก็ยังงามอยู่ค่ะ เห็นไหมเนี่ยดอกไม้ แล้วก็ผักอีตู แล้วก็ดอกไม้อันนี้สีชมพูค่ะ สตรอเบอรี่หลงค่ะ มาเบิ่งสตรอเบอรี่ เห็นไหมทุกคน นี่เจ้าจะเก็บสตรอเบอรี่นะคะ แต่หลายหน่วยอยู่เด้ค่ะ สตรอเบอรี่ ค่ะมาเก็บน้ำยายเจิม เก็บไปแล้ว กดโทรศัพท์ผิดบางอัน นี่เห็นไหมทุกคน สตรอเบอรี่หลงยาม มันบ่แม่นหลงยามแล้วค่ะ พันธุ์นี้มันจะเป็นสองครั้งนะคะ พันธุ์ของเดนมาร์กเลยค่ะ นี่ เห็นไหม อันนี้มีแมงมากินแล้ว อันนี้ไม่มี เก็บไปเลยค่ะ ถ้าไม่เก็บก็จะเปื่อยทิ้งค่ะ สตรอเบอรี่ นี่ยังมีดอกออกมาอยู่ ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่ค่ะ เก็บอีกฝั่งนี้ก่อน นี่เบิ่งดูหน่วยงาม ฝั่งนี้ ได้กินสตรอเบอรี่ ได้เก็บสตรอเบอรี่ค่ะที่เกิด นี่ นี่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เขียวๆนี่ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิ้มชนบทสวีเดน ผมไปทางหลังก่อนจะได้เห็นเสียงาม เป็นใดทุกคนสบายดีบ่ ยายเจิ้มก็สบายดีอยู่ค่ะ สบายดีคือเก่าละค่ะ ใช้ไมค์ค่ะ ยิ้มไป ยายเจิมมักยิ้มนะคะ ส่งยิ้มไปให้ทุกคนก่อน สบายดีก็ส่งยิ้มให้ทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ มื้อนี้ก็ได้ไปเก็บมะเขือเทศ ไอ้มะเขือเทศว่าซั่น เห็นมะเขือเทศวางอยู่ก็เลยมะเขือเทศ อันสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่อันนี้ยายเจิมเก็บมาแหม ว่าที่อันถ่ายคลิปก็กินเบิดก่อน กินเบิดก่อนค่ะทุกคน ค่อยได้มาถ่ายคลิปแหมลืมแหมว่าสิเอามาโชว์ทุกคนอยู่แต่ว่าตอนเก็บให้ทุกคนเบิ่งเอาล่ะ สตรอเบอรี่หลงอะนะค่ะ สตรอเบอรี่หลง ผักยายเจิมก็กำลังงามค่ะทุกคน อันใหม่เห็นไหมยายเจิมเก็บอันเก่ามากิน แล้วยายเจิมก็จะทำไอ้ ไอ้เพื่อนจะกินแบบว่าจะกินเมี่ยงใช่ไหม เมี่ยงอะไรก็ได้ แต่ยายเจิมวันนี้ยายเจิมจะกินเมี่ยงอ่ะ เมี่ยงหมูค่ะทุกคน นั่นล่ะ เมี่ยงหมูก็แซ่บคือกันค่ะทุกคน เมี่ยงหมูก็ทำเลยเหมือนเมี่ยงทำน้ำจิ้มห่อผักอะไรอย่างนี้แหละ แต่ยายเจิมจะไม่ไม่ใส่ขนมจีนค่ะ จะทำกินกับ เมี่ยงหมูจะใส่ผัก ทุกคนก็จะบ่เห็นเนาะ แต่ก็เว้าไปละบ่ได้กินให้เบิ่งเฮ็ดก็ แต่ก็บ่ได้กินให้เบิ่งนะคะ วันนี้จะไม่ได้ทำถ่ายให้ดูนะคะ แต่จะมาเล่าให้ฟังว่ายายเจิมกินเนี่ย เมี่ยงค่ะ เมี่ยงไง เมี่ยงหมู เมี่ยงหมูผักค่ะ ห่อห่อผักที่ปลูกเองนะคะ คนแซ่บแซ่บ มะเขือเทศนี่ก็แซ่บเหมือนกันล่ะเนี่ย ไปซื้อมาเนี่ย มะเขือเทศ ยายเจิมมากินมะเขือเทศค่ะทุกคน กินมะเขือเทศเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกเนี่ยอร่อยดี อันนี้ล้างแล้วนะคะเนี่ย ล้างแล้วก็มาใส่ไว้ อืม อร่อยค่ะ เจิมจะกินให้ดูสักลูกนะคะ เอาลูกแดงๆเนี่ย อืม ใครไม่ชอบกินมะเขือเทศก็จะว่าเลื่อนจะเลื่อนนะคะ แต่เจ้าเป็นคนชอบกินมะเขือเทศเหมือนกินผลไม้ค่ะทุกคนชอบกินแบบนี้เลยค่ะ ซื้อมาก็กินแบบนี้ล้างแล้วก็กินค่ะ เพราะว่ายายเจิ้มไม่ค่อยได้ตำใช่ไหมคะทุกคนก็จะใส่ตำอะไรอย่างเงี้ยจะใส่ยำอะไรอย่างเงี้ยยายเจิ้มใส่อยู่ยำนะคะ นั่นล่ะ อ๋อก็ว่าสบายดีอะคือข้อก็คือเป็นใน แข็งๆค่ะทุกคน ไม่อยากเว้าเลยเรื่องร่างกายอะทุกคน อืม มื้อใดทุกคนเห็นยายเจิมใส่ไม้นี่ก็สิรู้หรอกล่ะ ว่าถ้าวันไหนใช้ไม้อะทุกคนยายเจิมว่าสบายดีสบายดีอะวันไหนใช้ไม้คือยายเจิมไม่มีแรงพูดค่ะก็เลยต้องใช้ไม้ช่วยค่ะ ไม้ช่วยได้นะคะ เราไม่ต้องเอ่อเอ่อออกเสียงเยอะนะคะถ้าใช้ไมค์ค่ะ แต่ถ้าเราพูดค่อยๆอย่างนี้เราก็เพิ่มเสียงได้แต่มันก็จะไม่เป็นเสียงธรรมชาติเวลาเพิ่มเสียงใน ใน คลิปตัดต่อแล้วค่ะทุกคนใน โปรแกรมตัดต่อค่ะ บอกไปตามใจยายจืดไม่เก่าล่ะ บอกเรื่องอันกลางบอกเรื่องไทย อีสานบ้านยายเจิมล่ะค่ะ เป็นสไตล์อย่างนี้แล้วยายเจิมทำคลิปมาหรือว่าปีใหม่จะให้ยายเจิมปรับปรุงยังไง ใกล้จะหมดปีนี้แล้วปีใหม่จะปรับปรุงเอาคลิปเป็นแบบว่า ทำเป็นเอ่ออะไรนะ มิวสิกเริ่มต่อเริ่มต้นก่อนลงคลิปหรือว่ายังไง ทุกคนอยากให้ยายเจิมทำแบบไหน เขียนมาบอกนะคะเดี๋ยวปีหน้าจะทำแบบว่าเอาลองลงให้ทุกคนดูว่าต้นคลิปจะเป็นอะไรรีวิวก่อนนะคะก็จะมีเสียงดนตรีสักหน่อยแล้วค่อย ต่อไปแล้วก็ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งอะไร สวัสดีค่ะพี่น้องสุมผูสุขโคตรก็บ่ต้องจบคลิปว่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจสวัสดี Thank you for watching ให้ดูก็ไม่ต้องมาพูดนะปีหน้าก็พูดแบบว่าง่ายๆอะไรเลยเปิดคลิปก็พูดธรรมดาไปเลยเงี้ยสวัสดี อะไรแบบเนี้ยจบคลิปก็ไปแค่นี้นะคะอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะลองปรับดูว่าจะปรับ เปลี่ยนใหม่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนจะชอบไหม นั่นแหละทุกคนก็ลองไปเฮ็ดไปล่ะเฮ็ดมานานแล้วก็อยู่แต่เดิมๆเว้าเดิมๆเนี่ยแล้วก็ทำชีวิตประจำวันของเราเดิมๆเราก็ต้องอยู่แบบเดิมๆใช่ไหมคะทุกคนเพราะไม่ใช่ละครถ้าละครมันก็จะต้องเป็นตอนหาเรื่องมาโกหกหาเรื่องทำอะไรอย่างนั้นมันคือละครค่ะอันนี้มันไม่ใช่ละครมันเป็นเรื่องจริงชีวิตจริงที่ถ่ายทอดลงไปให้ทุกคนดูทุกวันค่ะถ้าเป็นละครนะจะต้องมีเรื่องมาเอ่อพูดนู้นพูดนี้เรื่องที่ไม่จริงเอามาทำละครใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละ เอานี่แหละ พี่เจิมกับโมเมนต์เฮ็ดละครบ่เมียน แต่งเรื่องขึ้นมามีแต่ชีวิตจริงของยายเจิมนั่นแหละค่ะ แค่นี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เก่าที่เขามารับชมแล้วก็มารับฟัง ยายเจิ้มชนบทสวีเดนคนบ้านๆขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello. เอาสตรอเบอรี่ก็บ่ได้กินให้เบิ่งเก็บแล้วแต่กินมะเขือเทศให้เบิ่งลูกแดงๆสวยๆค่ะ มะเขือเทศ ยิ้มก่อน เอาลงปก แดดบ่ออกมันก็มืดซ้ำ